เรื่องความเป็นโสดาบันเนี่ยมันเป็นเบื้องต้นของบุคคล ที่ท่านใช้คำว่าแรกแรกคือเบื้องต้น แรกสู่กระแสนิพพาน บุคคลผู้แรกสู่กระแสนิพพานเนี่ย เขาเกิด ความรู้ ในชั้นที่เรียกว่าดวงตาเห็นธรรมหรือปัญญาเห็นธรรม ในข้อความรู้ ชั้นแรกชั้นดวงตาเห็นธรรมเนี่ย มันก็เลยต้องมานั่งดูว่าท่านรู้อะไร จึงเรียกว่ามีดวงตาเห็นธรรม เพราะถ้าอยากเป็นโสดาบันก็ต้องมีความรู้ชั้นดวงตาเห็นธรรม หรือมีปัญญาเห็นธรรม แล้วรู้อะไร ความรู้นั้นจึงเป็นเขตความรู้ระดับปัญญาเห็นธรรม ถ้าใครย้อนร่องรอยตามดูพระอริยเจ้าในครั้งพุทธกาลเนี่ย ก่อนที่จะเกิดดวงตาเห็นธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็จะแสดง อนุปุพพิกถาก่อน ธรรมะ ที่กล่าวถึง เรื่องศีลธรรมพื้นๆในเรื่องของการให้ทานในการรักษาศีล ในการทำให้จิตนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องดีงามแล้วมีความสุข จากศีลจากทาน แล้วก็พูดถึง กามคุณของโลกและพูดถึง ข้อไม่แน่นอนไม่มีแก่นสารของสุขอร่อยอร่อยในโลกใบนี้พระเจ้า เทศเรื่องทานเรื่องศีลพื้นๆก่อนเพราะเป็นเรื่องฟังง่ายพอฟังง่ายก็เหมือนคนฟังนั้นเริ่มจุดติดพอฟังแล้วไหลไปได้แต่เราเริ่มจุดติด ลากไปจากตื้นๆก่อน เสร็จแล้วก็ไปพูดถึงสุขทุกข์ในโลกต่อมาเริ่มพูดถึงความไม่แน่นอนของสุขทั้งหลายที่มีอยู่ในโลก และการถ่ายทอดจากพระองค์เนี่ยสำหรับผู้มีปัญญาที่ไหลตามมาจากเรื่องทานเรื่องศีลเนี่ยทำให้เขาไหลต่อไปได้ที่จะมองตามไปเรื่อยๆที่จะมองหาสุขทุกข์ในโลกแล้วเห็นโทษตามที่พระองค์บอกจริงๆ แล้วก็แนะนำ ข้อที่จะ อยากให้บุคคลเนี่ย แสวงหาภาวะที่เป็นความสงบสงัดวิเวก หรือออกจากกามว่าคุณของการออกจากกามมันดีอะไร นี่คือธรรมะเบื้องต้นในสมัยก่อนพระเจ้าจะเทศเรื่องพื้นๆเทศเรื่อง อานิสงส์ของบุญของทานเทศเรื่องสุขทุกข์ในโลกต่อมาเทศเรื่องโลกนั้นมีแต่สิ่งไม่น่ายินดีเลย หลวงตัวฟังมาพักหนึ่งท่านเริ่มมองว่าโลกไม่น่ายินดีเลยมีแต่ความวุ่นวายมีแต่สิ่งไม่มีแก่นสารมีแต่สิ่งไม่แน่นอนท่านจะลากให้มองเห็นโลกมุมแบบนั้น แล้วท่านก็จะชวนให้ออกจากโลก ธรรมะบทต่อไปชวนออก ให้มองเห็นข้อที่เมื่อออกจากสิ่งเหล่านั้นแล้วมันจะดีอย่างไรนี่คือปูพื้นก่อน ตอนที่แสดงธรรมกับท่านพระยสะเนี่ยก็ปูพื้นแบบนี้ เพราะว่าท่านยังไม่ได้มีพื้นอะไร ท่านก็ปูจากง่ายๆก่อน พอเทศครั้งแรกเทศในสิ่งที่ลึกเลยเนี่ย ผู้ฟังเนี่ยพอฟังเริ่มก็สะดุดเลยนี่นะการฟังนี้ไปไม่ได้เลย อย่างน้อยต้องค่อยๆลากเขาก่อนให้เขาเพลินไหลไปไหลไปแล้วค่อยไต่ความลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้พระเจ้าทำแบบนั้น แล้วก็มาจบที่เรื่องอริยสัจประเด็นจะไปอยู่ตรงนั้น การแสดงอริยสัจของพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านแสดงสี่เรื่อง การแสดงทั้งสี่เรื่องหมายถึงต้องตั้งใจให้รู้ทุกเรื่อง เท่ากับว่าเมื่อแสดงสี่เรื่องต้องใช้ความพยายามเพื่อที่จะให้เข้าใจทุกเรื่อง จึงแสดงเรื่องทุกข์อย่างดีที่สุดเพื่อให้คนฟังเข้าใจเรื่องทุกข์ แสดงเรื่องเหตุเกิดทุกข์อย่างดีที่สุดเพื่อให้คนฟังเข้าใจเรื่องเหตุเกิดทุกข์แสดงเรื่องความดับสนิทแห่งทุกข์อย่างดีที่สุดเพื่อให้คนฟังเข้าใจเรื่องความดับสนิทแห่งทุกข์ และเทศเรื่องมรรคอย่างดีที่สุดเพื่อให้เขาเข้าใจ เรื่องมรรคให้ได้ถูกต้องตามที่พระองค์แสดง การแสดงธรรมย่อมมุ่งหมายคนฟังเข้าใจ ไม่ใช่แสดงเพื่อให้ครบตามหลักสูตรงั้นการแสดงอริยสัจสี่เมื่อจบลงเนี่ยผู้ฟังได้ฟังอริยสัจครบทั้งสี่เรื่อง การฟังครบทั้งสี่เรื่องโดยพระเจ้าตั้งใจจะต้องให้เขาเข้าใจทั้งสี่เรื่อง ถ้าเราจะแสดงอะไรให้ใครฟังเราก็ต้องตั้งใจให้เขาเข้าใจ ถ้าไม่คิดว่าจะต้องให้เข้าใจเนี่ยมันก็ไม่แสดงนะ นั้นเมื่อพระเจ้าแสดงอริยสัจทั้งสี่ ย่อมมุ่งหมายให้คนฟังเข้าใจอริยสัจทั้งสี่เรื่อง และเมื่อเข้าใจครบสี่เรื่องเมื่อนั้น จึงเกิดความรู้ที่เรียกว่ามีดวงตาเห็นธรรม ทำไมต้องครบสี่เรื่องเพราะว่ามันมีความจำเป็นต้องไปให้ครบถ้าไม่ครบแล้วมันขาดขาดครึ่งครึ่งกลางๆ อย่างข้อที่บุคคลในยุคโบราณเขาแสวงหากันอยู่เนี่ยคือแสวงหาความเป็นอมตะ ทุกคนเฝ้า มองหาบุคคลผู้ที่จะค้นพบ สิ่งที่ทำให้ตนกลายเป็นอมตะ หรือบุคคลที่จะ ทำให้ตนเป็นผู้สิ้นอาสวะได้ยุคโบราณเนี่ยเขาโหยหาเรื่องอมตะ เมื่อพูดถึงเรื่องทุกขอริยสัจเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะมาพาดพิงถึงเรื่องชีวิตที่มีความแก่เจ็บตาย และพูดถึงเรื่องชีวิตที่ต้องแก่เจ็บตาย และพระองค์ได้ทรงแสดงให้เห็นว่าเจ้าตัวชีวิตเนี้ยทำไมถึงต้องแก่เจ็บตายเพราะคนอยากเป็นอมตะ ก็ต้องเท้าความถึงชีวิตของคนที่ต้องแก่เจ็บตาย พอเท้าความถึงชีวิตที่ต้องแก่เจ็บตายท่านก็อธิบายเรื่องเนื้อตัวชีวิตว่าชีวิตคืออะไร เช่นเดียวกับที่พระองค์กระทำอย่างไรมาเข้าใจอะไรมาพระองค์ก็จะเอาสิ่งนั้นมาบอกให้คนอื่นเข้าใจตาม พระองค์ได้อยากตามหาอมตะเช่นเดียวกับทุกคน และเกิดข้อสงสัยเรื่องความแก่เจ็บตายที่มีอยู่กับชีวิตเนี่ยจึงเกิดการ ศึกษาเนื้อตัวชีวิตของพระองค์ว่าชีวิตคืออะไร เมื่อศึกษาจนพบคำตอบว่าชีวิตคืออะไรได้อย่างแท้จริงเนี่ย <coughs> ดันพบว่าชีวิตทั้งระบบ ไม่ใช่ของของเรา ไม่ได้มีเราเป็นเจ้าของและชีวิตทั้งระบบนี้เป็นระบบธรรมชาติล้วนๆและการเข้าใจชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยซึ่งพระองค์แบ่งออกมาเป็นขันธ์ทั้งห้าหรือแบ่งชีวิตเป็นห้ากองเนี่ย พบว่าแต่ละกองเนี่ยไม่ใช่ของของเราเลยสักกองและก็ไม่ได้มีเราอยู่ในขันธ์ห้าด้วย และมองขยายไปในระบบธรรมชาติแต่พบว่าในระบบธรรมชาตินี้ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสัตว์บุคคลตัวตนตัวเราตัวเขาซะด้วย นี่คือความรู้ขอบเขตแรกที่เกี่ยวพันกับเรื่องชีวิตหรือเรื่องทุกขอริยสัจเนี่ย และก็ทำให้ได้พบว่าสิ่งใดก็ตามเกิดขึ้นสิ่งนั้นต้องดับเป็นธรรมดา นี่คือกฎธรรมชาติ การรู้จักขันธ์ห้าทำให้พบกฎว่าอะไรก็ตามที่เกิดสิ่งนั้นล้วนมีเหตุทำให้เกิด ไม่มีใครไปบันดาลให้มันเกิด และสิ่งที่เกิดเมื่อเกิดแล้วจะต้องดับไปนี้เป็นธรรมดาของทุกสิ่งสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับ สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับเป็นธรรมดาของทุกสิ่งเป็นกฎธรรมชาติเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ นี่คือเขตความเข้าใจเรื่องทุกข์เนี่ยถ้าอธิบายแค่ทุกข์เรื่องเดียวเนี่ย คนก็ยังมืดมิด เพราะว่าการเข้าใจเรื่องทุกข์แค่เข้าใจได้ว่าอ้าวอมตะมันไม่มีอยู่จริงเพราะสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับ ชีวิตคนเราเกิดมาก็ต้องแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ความเข้าใจเรื่องทุกขสัจทำให้ ความคิดอ่านจะแสวงหาสิ่งที่ทำให้ชีวิตที่เกิดมาไม่แก่เจ็บตายเนี่ยต้องหยุดลงทันทีเพราะพบว่าไม่มี การเข้าใจขันธ์ห้าทำให้เปลี่ยน เส้นทางการแสวงหาหรือหยุดแสวงหาสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงได้ คนมากมายไม่รู้ว่าชีวิตเป็นสิ่งที่เกิดต้องดับ จึงหาสิ่งที่ทำให้ชีวิตที่เกิดมาเนี่ย ทำให้มันไม่ดับก็หากันอยู่ด้วยวิธีการต่างๆมากมายทรมานตนบ้างสารพัดบ้าง เพราะ ไม่เข้าใจถึงกฎว่าขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันไม่ใช่ของของใคร และเมื่อเกิดแล้วต้องดับ เป็นธรรมดาของมัน การอธิบายทุกขอริยสัจทำให้คนในยุคสมัยนั้นถ้าเข้าใจตามเกี่ยวกับเรื่องขันธ์เนี่ย จะเข้าถึงการมองเห็นกฎธรรมชาติว่าในกฎธรรมชาติเนี้ยไม่ว่ารูปธรรมนามธรรมเนี่ยไม่ว่ามีชีวิตหรือไม่มีชีวิตสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับ สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับนี้คือธรรมดา ชีวิตที่เกิดมาแล้วก็อยู่ภายใต้กฎธรรมชาติเมื่อเกิดก็จึงต้อง ดับ นะ พอเข้าใจอย่างนี้และมีข้อหมดความเคลือบแคลงในมุม ระบบธรรมชาติอย่างนี้ทำให้ผู้ฟัง หรือผู้ เข้าใจอย่างแท้จริงในเรื่องราวของขันธ์ทั้งห้าหรือทุกขอริยสัจเนี่ยมองภาพออกว่าการที่บุคคลเราไปแสวงหาสิ่งที่ทำให้ชีวิตไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเป็นการแสวงหาที่ว่างเปล่าเพราะมันไม่มีอยู่จริง การเข้าใจทุกขสัจตัวเดียวก็แค่รู้ว่า ธรรมชาติเป็นสิ่งเกิดดับและไม่ใช่เราบังคับไม่ได้ และสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับอมตะที่จะทำให้ไม่แก่เจ็บตายนั้นไม่มีอยู่จริง พอพบว่าไม่มีอยู่จริงแล้วไปยังไงต่อ เอาไงต่อดีก็รู้แค่ว่าไม่มีอยู่จริง เพราะขันธ์ห้าไม่ใช่เราสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับใครมาแสวงหาสิ่งที่ทำให้ขันธ์ทั้งห้าไม่ดับนั่นคือคนไม่รู้จัก ระบบธรรมชาติและเสียเวลาเปล่า เอาชีวิตไปแสวงหาสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงหรือเป็นไปไม่ได้ เมื่อพระองค์ได้ทรงแสดงเรื่องของทุกขอริยสัจหรือแสดงเรื่องขันธ์ทั้งห้าแล้วเนี่ย <coughs> พระองค์ ได้บอกให้รู้ว่าชีวิตคืออะไรและสิ่งที่คนทั้งโลกตามหาคือหาสิ่งที่ทำให้ชีวิตไม่แก่เจ็บตายโดยแท้จริงแล้วสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะโดยกฎธรรมชาติสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับเป็นธรรมดา ถ้าเขาเข้าใจข้อนี้เขาก็จะ หยุดและเลิกหาสิ่งที่ทำให้ตัวเองกลายเป็นอมตะ แต่พระพุทธเจ้าได้นำเสนอต่อไปว่าก็ยังมี ข้อหนึ่งที่ทำให้บุคคลผู้ต้องการพ้นจากความแก่เจ็บตายนะยังจะ ลุถึงสิ่งนั้นได้อยู่นะ เมื่อเกิดมาแล้วยังไงก็ต้องแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา แต่ถ้ายังอยากจะพ้นการแก่เจ็บตายจริงๆมันมีวิธีคือต้องจัดการที่ต้นเหตุ เหตุก็คือการเกิด เมื่อมีการเกิดความแก่เจ็บตายก็จะยังมีอยู่ถ้าสิ้นการเกิดความแก่เจ็บตายก็จะยังไม่มี และพระองค์ก็ทรงอธิบายว่าเหตุที่ทำให้สัตว์ยังต้องเกิดเพราะอะไร เพราะมีภพจึงมีชาติเพราะมีอุปทานจึงมีภพเพราะมีตัณหาจึงมีอุปาทาน ซึ่งในรายละเอียดนะพระองค์ไม่ได้พูดแบบนี้พระองค์อธิบายเลยว่าชาติมีเพราะมีภพเป็นอย่างไร และภพมีเพราะมีอุปทานมันทำให้มีภพเป็นอย่างไร และ เพราะมีตัณหาจึงทำให้มีอุปทานนั้นมันเป็นอย่างไรท่านอธิบายให้เห็นภาพเลยว่าพอมีตัณหามันจะมีอุปทานมีอุปทานมีภพมีภพมีชาติพอมีชาติก็มีชราและมรณะมีแก่มีเจ็บมีตาย การอธิบายจากพระองค์เนี่ยผู้ฟังย่อมเห็นภาพตามได้ว่า ตัณหาทำให้มีอุปทานมีภพมีชาติได้อย่างไรตัณหาทำให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างไร เห็นระบบเลยว่าการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยระบบมันเป็นอย่างนี้เพราะมีตัณหามันจึงมีอุปทานมีภพมีชาติแบบนี้แบบนี้ ก็มองเห็นตามระดับพระพุทธเจ้าอธิบายเนี่ยไม่ได้ยากอะไร สำหรับผู้ฟังด้วยความเป็นต้นฉบับย่อมถ่ายทอดความเข้าใจ ให้คนฟังเข้าใจและเห็นภาพตามได้ว่า เหตุที่ทำให้สัตว์ยังต้องเกิดตายอยู่เพราะอะไรเป็นอย่างไรหน้าตาเป็นอย่างไรนี่คือทำให้รู้เรื่องเหตุเกิดทุกข์ไปตัวหนึ่ง และได้ทรงอธิบายภาวะอันเป็นที่สุดการเกิดตายจริงๆว่าที่สุดการเกิดตายนั้นมีอยู่จริงนะมันอยู่ที่ความสิ้นตัณหา และเมื่อสิ้นตัณหาแล้วจิตมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะได้อธิบายฐานะที่จิตสิ้นตัณหาให้ฟัง ว่าเมื่อสิ้นตัณหาแล้วเนี่ยตัณหาอุปทานภพดับชาติก็จะดับ การเกิดอีกต่อไปจะไม่มีอย่างไร ได้อธิบายความดับสนิทแห่งตัณหาว่าหน้าตาเป็นอย่างไรให้ฟัง อธิบายให้ฟังว่าพอตัณหาสิ้นไปแล้วการเกิดมันสิ้นไปได้อย่างไร นี่คือทางเดียวสำหรับคนที่ต้องการพ้นแก่เจ็บตายจริงๆมันเหลือทางเดียวคือต้องไม่เกิด เพราะสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับ นั้นเมื่อคนเราเกิดมาแล้วไม่ดับเป็นไปไม่ได้ หากคนยังต้องการรู้ถึงสิ่งที่ทำให้ตนเองพ้นความแก่เจ็บตายจริงๆ ก็ยังมีอยู่แค่ประตูเดียวคือต้องไม่เกิดและเหตุที่ทำให้สัตว์ยังเกิดก็เพราะแบบนี้แบบนี้นะ นะเพราะตัณหาทั้งมีอุปทานอุปทานมีภพมีภพมีชาติแบบนี้นะ และเมื่อสิ้นการเกิดความสิ้นสุดการเกิด หรือจุดอันเป็นที่สุดความแก่เจ็บตายอยู่ที่ความสิ้นตัณหานะเมื่อสิ้นความ สิ้นตัณหาแล้วสภาพจิตเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ นี่คืออธิบายให้ฟังว่าจุดสูงสุดที่จะพ้นทุกข์อยู่ที่ความสิ้นตัณหา ถ้าสิ้นตัณหาได้สำเร็จจิตจะเป็นสภาพแบบนี้นะจิตจะระงับสังขารแบบนี้นะขันธ์จะดับให้ปรากฏแบบนี้ เมื่ออธิบายความดับแล้วแสดงให้รู้ว่าผลถึงที่สุดหน้าตาเป็นแบบนี้นะและเหตุที่ทำให้สัตว์ยังเกิดเพราะตัณหาทำให้เกิดแบบนี้นะและอธิบายให้รู้ว่า ชีวิตเป็นสิ่งที่เกิดแล้วเนี่ยต้องดับเป็นธรรมดานะไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะเป็นสิ่งเป็นทุกข์นะนี่คืออธิบายเรื่อง ทุกขสัจอธิบายเรื่องเหตุเกิดทุกข์อธิบายเรื่องความดับทุกข์ พออธิบายหมดแล้วก็เลยอธิบายวิธีปฏิบัติอีกหนึ่งวิธีว่าวิธี ที่จะถึงสิ่งนี้ต้องทำแบบนี้แบบนี้นะต้องมีสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้นะ จึงจะ ถึงความสิ้นตัณหาได้ ซึ่งการอธิบายเนี่ย จะอธิบายไม่ครบสี่ได้ไหม ไม่ได้มันจะขาดด้วนทันที เท่ากับผู้ฟังเนี่ยต้องฟังครบทั้งสี่เรื่อง และเข้าใจครบทั้งสี่เรื่อง แต่ในความเข้าใจครบทั้งสี่เรื่องนั่นแหละเป็นความเข้าใจอริยสัจในฉบับเดียวกับที่พระพุทธเจ้าเข้าใจ นะฉบับที่พระองค์เข้าใจนะ อริยสัจเนี่ย10 คนอาจจะตีความเป็น10แบบ10ความเข้าใจนะทุกขสัจเนี่ย10 คนอธิบายคนละแบบเลยแต่อริยสัจฉบับพุทธเจ้าเนี่ยพอฟังแล้วเข้าใจตามเนี่ย ทำให้บุคคลนั้นมองภาพออกเลยว่า มองภาพออกนะแต่ยังไม่ได้ทำนะเขาเรียกโสดาบันเนี่ยแค่เข้าใจภาพเลยว่า อมตะที่แท้จริงไม่มี อมตะคือใครเกิดมาแล้วไม่แก่เจ็บตายเนี่ยมันไม่มีมีแต่สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับ ตรงนี้เข้าใจแล้ว เข้าใจข้อแรกถ้าเข้าใจอย่างนี้เลิกหาละไอ้อมตะให้ตัวเองไม่แก่นี่เลิกหาให้ตัวเองไม่เจ็บไม่ตายนี่เลิกหาละ เส้นทางนี้ไม่มี ถ้าไม่รู้ข้อนี้ได้ไหม ไม่ได้หากันว่อนเลยแหละในสมัยพุทธกาลเนี่ยต้องรู้ข้อนี้เลยจึงเลิกหา พอรู้ข้อนี้แล้วไปทางไหนต่อมันก็ต้องมีทางอื่นถ้ายังต้องการสาระพระองค์ก็นำเสนอทางใหม่ ทางเดิมที่เคยอยากได้เนี่ยมันไม่มีละ นะมันตันละแล้วทางใหม่ที่พระองค์เสนอคือ ทางที่ทำให้พ้นการเกิดต่างหาก ทางนี้ทางเดียวถ้าอยากพ้นทุกข์ต้องสิ้นการเกิด แล้วจะสิ้นการเกิดต้องทำลายที่เหตุ เหตุที่ทำให้สัตว์ยังเกิดอยู่เพราะอะไรสัตว์ผู้ตายแล้วจึงยังต้องเวียนว่ายตายเกิด พระองค์ก็อธิบายเลยเพราะตัณหาท่านมีอุปทานอย่างไร อุปทานนั้นมีภพอย่างไรภพมีชาติอย่างไร อธิบาย และอธิบายจุดที่ว่าสิ้นสุดการเกิดตายเนี่ยพอสิ้นตัณหาแล้วจิตนั้นน่ะ จะ มีฐานะแบบไหนและจิตแบบนั้นจะทำให้การเกิดสิ้นไปได้อย่างไร มองภาพตามเห็นตาม พอเห็นตามทีนี้ก็เข้าใจแล้วว่า เหตุที่สัตว์ต้องเกิดมันเป็นยังไงและถ้าจะไม่เกิดต้องทำให้ตัณหาสิ้นไป และจุดที่สิ้นตัณหาแล้วจิตจะเป็นอย่างไรเข้าใจอย่างเป็นปริยัติไว้ก่อนเลยว่าขันธ์จะระงับดับอย่างไรเมื่อสิ้นตัณหานี่คือเห็นไว้ก่อน ต่อมา พระองค์ก็แนะนำอีกเพื่อให้เอาไปขัดเกลาหรือไปปฏิบัติคือแนะนำวิธีปฏิบัติละวิธีที่จะทำให้ถึงความสิ้นตัณหา วิธีให้ได้มาซึ่งความดับสนิทแห่งทุกข์ เขาเรียกวิธีนี้แต่จริงๆแล้วคือวิธีที่ทำให้รู้ถึงความสิ้นตัณหา เพราะจุดที่เป็นความหลุดพ้นที่แท้จริงอยู่ที่ความสิ้นตัณหาดังนั้นวิธีที่ทำให้ถึงความสิ้นตัณหาเนี่ยพระองค์ก็อธิบายให้ฟัง ก็คือมรรคนั่นเอง พอเข้าใจมรรคก็เลยรู้วิธีละพอรู้วิธีแล้วก็รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรละ แต่ทำหรือยัง ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เริ่มเลยแต่ก่อนจะทำต้องเข้าใจภาพก่อนไหม เข้าใจภาพได้กระจ่างเลยว่าอ๋อชีวิตเป็นแบบนี้เกิดแล้วต้องดับเป็นธรรมดาใครเกิดมาแล้วต้องแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาดังนั้นอมตะไม่มี วิธีเดียวที่จะจัดการต้องจัดการที่เหตุทำอะไรเกิดล้วนมีเหตุทำให้เกิดถ้าจะจัดการปัญหาต้องจัดการที่เหตุ เหตุของความแก่เจ็บตายก็คือเกิด ถ้าจัดการก็ต้องจัดการที่การเกิดเหตุที่เกิดก็เพราะมีภพเหตุที่มีภพเพราะมีอุปทานเหตุที่มีอุปทานเพราะมีตัณหาเหตุลึกๆจริงๆเอาตัณหานี่ตัณหานี่เองเป็นนายช่างก่อเรือนแห่งของทุกข์พระเจ้าอุทานอันนี้คือเหตุจริงๆท่านเลยจัดการถอนหรือทำลายตัณหาพร้อมทั้งเหตุท่านใช้คำนี้เลยถอนตัณหา แต่โสดาบันเนี่ยมองภาพออกว่าตัณหาทำให้มีอุปทานภพชาติอย่างไรเป็นเหตุเกิดทุกข์อย่างไร ไม่สงสัยเรื่องเหตุเกิดทุกข์ และพระเจ้าก็อธิบายเรื่องความดับทุกข์ที่สิ้นตัณหาเป็นอย่างไร แล้วก็อธิบายเรื่องมรรค พอจบสี่เรื่องเนี่ยเข้าใจครบสี่เรื่อง ลงมือปฏิบัติหรือยัง ยังเป็นผู้ มีดวงตาเห็นธรรมนะ มีดวงตาเห็นธรรมแต่พอเริ่มปฏิบัติจริงๆกระบวนการการขัดเกลาเริ่มส่ง เริ่มผ่านวันคืนให้กับตัวเองเนี่ย พอการปฏิบัติเริ่มหมุนไปสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเบาบางจากราคะโทสะโมหะเป็นอะไรละ สกทาคามีนะโสดาบันบางหรือยัง ยังแค่มีดวงตาเห็นธรรม เข้าใจภาพของอริยสัจได้ถูกต้องเลยมั่นใจหมดความสงสัย ในข้อธรรมอันนี้ที่ฟังจากพระพุทธเจ้าเลย หมดความสงสัยเรื่องทุกข์เรื่องเหตุเกิดทุกข์เรื่องความดับทุกข์เรื่องวิธีได้มาซึ่งความดับทุกข์ระดับหนึ่งเลย และมีข้อมั่นคงและมั่นใจว่า วิธีนี้เท่านั้นที่จะทำให้ตนพ้นทุกข์ได้ ในข้อมั่นใจอย่างนั้นการปฏิบัติเนี่ย ที่ ปฏิบัติด้วยถึงพร้อมความเข้าใจ ในเรื่องอริยสัจมาเป็นเบื้องต้น เข้าใจเรื่องมรรคอย่างกระจ่างนะการปฏิบัตินั้นขลุกขลักไหมสเปะสปะไหมไม่แล้วลื่นไหลแล้วไม่สเปะสปะแล้วตรงทิศทางเลยนี่คือข้อความเข้าใจที่ถูกต้องประเกิดขึ้นเบื้องต้นเนี่ย เขาใช้คำว่าไหลเลยนะบุคคลนั้นไหลเลยนะเริ่มไหลสู่กระแสนิพพานคำว่าไหลคือง่ายหรือยาก ง่ายแต่ถ้าความเข้าใจเบื้องต้นยังไม่มีเนี่ยทำไปสงสัยไปคลำไปสเปะสปะไปเนี่ย ยากไหม ยาก แต่การที่เข้าใจอริยสัจครบ4เรื่องมาก่อนหมายถึงรู้เรื่องมรรคหรือยัง มีไหมพระเจ้าเทศเรื่องมรรคจบด้วยพยายามจะให้เข้าใจเรื่องวิธีปฏิบัติ พยายามอธิบายให้เข้าใจวิธีปฏิบัติกับคนที่มีอินทรีย์ปัญญาดีเบาบางเนี่ยคุณภาพในการจะเข้าใจมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้ไหม ได้ไหมได้ความเข้าใจจากพระเจ้าเนี่ยเทศเรื่องมรรค ให้คนที่อยู่ตรงหน้าที่มีปัญญาดี จิตใจเหมาะสมดีฟัง ว่าระบบปฏิบัติเป็นอย่างไรเข้าใจได้อยู่แล้วนะนั้นการแสดงครบ4เรื่องเนี่ย ทำให้เขา มีดวงตาเห็นธรรมเป็นเบื้องต้นและเมื่อเขามีดวงตาเห็นธรรมเป็นเบื้องต้นแล้วเนี่ย การผ่านวันคืนเขายังบ่มเพาะการปฏิบัติตามสิ่งที่เขารู้และเข้าใจมาดีเนี่ย เมื่อบ่มเพาะไปเรื่อยๆอย่างถูกทางมรรคเริ่มเจริญงอกงามขึ้นเนี่ย ราคะโทสะโมหะเบาบางไหม เบาบางเมื่อเบาบางเขาก็เปลี่ยนจากโสดาบันเป็นสกทาคา แล้วขัดเกลาไปเรื่อยๆเนี่ยบางไปเรื่อยๆบางอีกบางอีกเนี่ยกามราคะหมดได้ไหม ได้พอบางอีกก็คือหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆก็ก้าวถึงอนาคา หมดสิ้นก็เป็น อรหันต์นะนั้นโสดาบันเนี่ยบางหรือยัง โสดาบันเกลาหรือยัง ในข้อเรื่องราวหมายถึงเกิดดวงตาเห็นธรรมยังไม่ได้เกลาเลยนะฟังแล้วมองภาพเข้าใจกระจ่างเลยว่าอะไรคืออะไรระบบเป็นยังไง พอเข้าใจกระจ่างแล้วเนี่ยเขาก็มีการนำตนไปดำรงอยู่บนวิถีของมรรคแล้วเริ่มบ่มเพาะแล้ว อันนี้คือคนกลุ่มหนึ่ง ที่ <coughs> เกิดความรู้ชั้นดวงตาเห็นธรรม